สวัสดีครับผม มาครับผม ลองอาหารของผมครับ แกงผักขี้เหล็ก ใส่ภาพยนตร์กัว แล้วก็ปลาหมึกแห้ง แล้วก็ โอเคไว้สดก่อน จักจั่น อืม แซ่บมาก ลืมผมมีน้ำมะพร้าว ในการตีบแบบ สุดแซ่บครับผม อืมหนังก้อนหยาบ หนังมีแต่เปื่อยบ่เปื่อยครับผม อืมสุดท้ายใส่ผักอีตูอย่างเดียว ลองปลาหมึกแห้ง มีลูกโดดด้วย แล้วก็ที่เด็ดผมมัก ทุบหอมแดงลงไปนำครับ ทุบๆจักหน่อย อืม แซ่บมากหมึกแห้ง อืม หอมแดงหวานๆ เอาลอง แมงละงามโคกผมเอิ้น จักจั่น อ๋อ หอมแดง มีความหอมเลย จะใครก็ทุบ อืม มีลูกโดดผักขี้เหล็กเนี่ยเขาจะต้มมาครับผมสองก้อน แซ่บมาก จะบอกผมแห้ง หนังได้หลายเสียสุดยอด อ่าหมึกแห้ง หนังแล้วก็ขี้เหล็กด้วย สุดยอดมีนุ่น หาแมงละงำโขกมาให้หลาย สามตัวเลย จักจั่น เห็ดสุกนี่เมนูเลยครับแซ่บจักจั่นทอดด้วยรสดี ส่วนมากคนอีสานจะมาตำใส่บักม่วง ก้อยดิบๆเลย ยอด ไปตู้อย่างเดียวสุดท้ายจบ ใส่มักผักขามักต้นหอมก็ใส่ลงไปได้อีกครับผม อื้อหือ แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว เสียแต่อยู่สวนบ่ได้ปลูกไว้ครับต้นผักขี้เหล็ก แต่ซุมื้อนี้สะดวกครับผมเข้าตลาดก็ ก่อนที่แล้ว ครบจบในที่เดียว หนังที่เขาก็ต้มไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตำใส่พริกหั่นตะไคร้ใส่ปลาแดกแค่นั้นสุดยอด ครับมาก ที่เด็ด ผมมีนี่ครับมื้อนี้สุดยอด หนังเปื่อยๆนำ หอมแดงเปื่อยๆพริกลูกโดดนำสุดยอด แซ่บมาก หนวดหมึก หนวดหมึกซ้ำกันเลย <coughs> แมงจักจั่น อืม นี่ครับยังสุดยอด แกงผักขี้เหล็ก ต้องหนังจัดเต็มสิ เต็มเต็มไปเบิดเลย อากาศชิวๆ ตัวเฮ็ดกับข้าวใหม่ แล้วเลาะได้ครับซึ่ง ออกแคมป์ สบายเลย ส่งท้าย หนังก๋วยจีต้ม หอมแดง อืม เนื้อตอนเลยหยาบ พุงสิหยาบมากเลย เราได้ยำ <coughs> ครับผม <coughs> น้ำมะพร้าว แซ่บหอมแล้วครับน้ำมะพร้าว ชื่นใจนวลพอดีเลย แซ่บมากครับแกงขี้เหล็กสูตร บ่อยากเซาเลยแหละ ทิ้งท้ายด้วย แมงเหนี่ยวตัวใหญ่ จักจั่นสองตัว ครับผม สวัสดีครับ